ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ เราอยู่ในช่วงที่ทำงานนะครับ และขากลับที่รับประทานอาหารและพักผ่อนที่บ้านพักนะครับ ไปชมกับสถานที่การก่อสร้างรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ เป็นจุดที่สุดท้ายของอำเภอเชียงของนะครับ คือสะพานลอยข้ามสถานีเชียงของนะครับ ครับ เดินทางเพื่อไปทานอาหารและพักผ่อนที่บ้านพักสถานที่เส้นทาง วันละไปกลับ 2 ครั้งนะครับ ครับ ชมบรรยากาศการก่อสร้างรถไฟ ขอกลับกล้องด้านหน้านะครับท่าน ครับ บริเวณที่ก่อสร้างสะพานลอยนะครับ หมายเลขทางหลวงหมายเลข 1020 นะครับ ครับ ชมการก่อสร้างเหล็กนะครับ มีสองแห่งแล้วนะครับ และมีข้ออ้อยนะครับ มีการทำข้ออ้อย มีเหล็กรัดนะครับ และทำหล่อคานนะครับ หล่อเสานะครับ หล่อเสาสะพานลอยด้านบนนะครับ เราการก่อสร้างตามลำดับขั้นตอนเข้ามานะครับ ต้องใช้เวลานะครับ เพื่อให้ทำการก่อสร้างแข็งแรงและทำงานได้นะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ตามขั้นตอนนะครับ มีการก่อสร้างตามลำดับขั้นตอนต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ตามที่กำหนดเสร็จสิ้นก็คือปี 2571 นะครับ ก็คือประมาณ 4 ปีนะครับ ประมาณ 4 ปีนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ครับ ผมขออนุญาตกลับภาพย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับ ยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นกลับ กลับรถนะกลับไปถึงบ้านนะครับ เราอยู่ในบริเวณบ้านใหม่ทุ่งหมดตำบลเบียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ ครับชมบรรยากาศท้องฟ้าขณะนี้นะครับมี เมฆฟ้าครึ้มๆเช่นกันนะครับไม่มีพระอาทิตย์ ก็มี อบอ้าวเล็กน้อยนะครับตามเส้นทางนะครับ การก่อสร้างนะครับ ชม เสา โดยเหล็กนะครับที่ทั้งสองแห่งแล้วนะครับ ก็จะมีการไลฟ์สดต่อเนื่องนะครับมาชมบรรยากาศนะครับ ตั้งแต่หนึ่งแห่งก็คือประมาณวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ วันเสาร์อาทิตย์ ช่างจะทำงานต่อเนื่องนะครับ โดยมีวิศวกรผู้ควบคุมต่อเนื่องนะครับ และนานๆครั้งก็มี วิศวกรคณะกรรมการมาตรวจนะครับมาจาก กรมรถไฟนะครับ หรือจะมีคณะกรรมการของกรมทางหลวง หรือไม่นะครับต้องติดตามนะครับ เพราะว่าบริเวณข้าม สะพานลอยเป็นของกรมทางหลวงนะครับ ทางหลวงหมายเลข 1020 นะครับ คณะกรรมการต้องเป็นกรมทางหลวงนะครับ ครับเราอยู่ในเขต หมู่บ้านโจโก้ตำบลเวียงอำเภอเชียงของนะครับบริเวณ ด้านทิศขวาด้านขวาก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับ บริเวณนี้ยังเป็น ถนนที่สัญจรมากมายนะครับ ต้องมีความปลอดภัยนะครับการขับรถ ไม่เกิน60 กิโลเมตรนะครับ การขับนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าสัญจรการซ้ายขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ต้องมีมากมายนะครับ เพราะว่าเป็นชุมชนนะครับ บริเวณชุมชนเมืองเชียงของนะครับ บริเวณโจโก้จะมีปั๊มน้ำมัน2แห่งนะครับ ปั๊มน้ำมันที่มาตรฐานนะครับ และโรงเรียนเอกชนขนาดใหญ่ของเชียงของนะครับ ครับ เราพร้อมกับยาเข้าหมู่บ้านหาดไคร้แล้วนะครับ ถนนหมายเลข 1020 นะครับ ต้นก็คืออำเภอเชียงของนะครับ ต้นปลายก็คือตัวเมืองเชียงของนะครับ เชียงรายนะครับเชียงรายนะครับ บริเวณถนนพหลโยธินนะครับ เป็นสิ้นสุดนะครับ หรือย้อนกลับก็จากต้นมาจากเชียงรายตัวเมืองเชียงรายนะครับ ถนนพหลโยธินนะครับ ไปถึงอำเภอเทิงนะครับ ย้อนกลับอำเภอขุนตาล และสิ้นสุดอำเภอเชียงของนะครับ หมายเลขนี้นะครับ สิ้นสุดบริเวณบ้านหัวเวียงนะครับ บ้านหัวเวียงนะครับ ครับ ขออนุญาตผมขอลงไลฟ์นะครับ พบกันใหม่อีกครั้งพรุ่งนี้นะครับ ผมขอลงไลฟ์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับท่าน